อ่าจากหน้าไพ่นะอันนี้ก็จะมีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ เอ่อเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะไม่มี ธาตุลมนะแล้วก็เด่นเด่นเป็น วันพฤหัสนะคะ Wheel of Fortune วันศุกร์ Empress นะราศีมี The Lover เมถุน Chariot กรกฎนะแล้วก็ Hermit ราศี กันนะมีพฤหัสศุกร์เมถุนกรกฎกันนะนอกนั้นก็ เอ่อมีดิน น้ำนะแล้วก็ไฟนะไม่มีลมนะก็ จะอภัยนะอายุน้อยกว่าคุณได้นะ Knight of Cup นะก็จะเข้ามาหามาจีบมาต่อได้นะแล้วก็เจ็ดเหรียญนะคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อกับคุณนะเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นแม่ของลูกเขาได้นะแล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเอออยู่ด้วยแล้วอบอุ่นเหมือนที่พักใจนะแล้วก็ มีความเป็นแม่มาถึงตีนะรู้สึกว่าดีที่สุดเท่าที่เจอแล้วนะก็คือเหมือนอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจสบายใจนะแต่ว่า ในขณะที่เขาก็นั่งเบื่อเซ็งอยู่นะสี่ถ้วยคือมีความรู้สึกเหมือนกับว่าต้องทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะเนื่องจาก เขามีตัวเลือกเยอะด้วยนะก็ยังเสียดายตัวเลือกอยู่นะแต่แต่หนึ่งในตัวเลือกนี้นะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นนะซึ่ง เอ่อแต่ว่าเขาคิดตัดสินใจแล้วนะว่าเขาจะมาพัฒนากับคุณนะเพราะว่าเจ็ดเหรียญนี่พัฒนากันอีกเป็นปีเลยนะก็ให้คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมนะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะแต่นี่แค่ว่าเอ่อ เซ็งในเรื่องของตัวเลือกเยอะนะอาจจะไม่รู้จะเลือกใครนะแล้วก็สับรางหรืออะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าแตะหนึ่งถ้วยแล้วนะอาจจะเสียดายนะว่า ถ้าเลือกมาคนหนึ่งนะ ที่เหลือก็แอบเสียดายนะไม่อยากไม่อยากจะแบบว่ามีแค่คนเดียวนะ แล้วก็ King of Cup นะเนี่ยมาเลยนะเป็นคนเจ้าชู้นะกลางคางรักด้วยนะ Chariot นะคะมีการต่อสู้เดินทางนะเขาอาจจะ มีคู่แข่งก็ได้นะคะมีม้าสีขาวกับสีดำนะเป็นคนในเครื่องแบบคนต่างแดนนะถ้า Chariot นะก็ต้องมา action อะไรอย่างนี้นะซึ่ง มีรักทางเลือกด้วยนะ The Lover มีความ ชอบรักอยู่นะพิศวาสช่วงโปนะคือคนหนึ่งก็ตัวแม่อีกคนหนึ่งก็เป็นรักทางเลือกด้วยนะอาจจะมีสองคนนะเพราะว่ามีม้าขาวกับม้าดำนะ ซึ่ง อืมเหมือนกับเขา จะต้องเลือกนะเพราะนี้ก็ตัวเลือกเยอะเลยนะแต่ว่ามีตัวแม่ตัวมัมเบอร์หนึ่งอยู่คนหนึ่งแล้วนะแล้วก็ Wheel of Fortune นะเป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตาหรือ วิบากกรรมก็ได้นะหรือเป็นกรรมคู่กรรมก็ได้นะคือเอ่อ เป็นคนโสดนะถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะก็คือทำตัวโสดเนี่ยโสดโสดสวยรวยปังโสดหล่ออะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าปลายทางนะจะได้ ลงหลักปักฐานนะหรือไม่ก็คือมีผู้หญิงสองคนในชีวิตนะเพราะว่ามันเป็นสี่ไม้ขึ้นมานะก็อาจจะต้องไป เคลียร์กันทีหลังนะคือถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนมันจะไม่ได้สมหวังนะแต่ถ้าเขาไม่สมหวังสุดท้ายจะต้องมีคนหนึ่ง เป็นโสดนะคะเป็นเรื่องของเอ่อโชคชะตาแล้วก็รวมๆเป็นประมาณนี้